สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกคนครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็มาเบิ่งรถสีข้าวครับพี่น้องแต่ว่าคุณพ่อเพิ่นได้พักกินน้ำกินในครับเพราะว่าโอ้เมื่อยเอ่อข้าวของบักใหญ่หนึ่งครับรวมๆแล้วก็บ่ต่ำกว่าร้อยสอบแล้วครับอยู่นี่แต่ว่ากำลังได้ห้าสิบสอบครับกำกำลังได้ห้าสิบสอบครับอยู่นี่เดี๋ยวผมสิพามาแนะนำครับนี่เอ่อคุณพ่อเพิ่นใส่รถสีข้าวนี่ว่าเพิ่นใส่น้ำมันมื้อหนึ่งนี่การสิ้นเปลืองของของรถสีข้าวนี่สิตกมื้อละเท่าไหร่ครับนี่เอ่อแล้วก็สีข้าวเพิ่นสิได้มื้อละจักร้อยสอบครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาถามเบิ่งคุณพ่อเพิ่นได้เด้อจะเจ้าของรถเพิ่นเลยล่ะครับนี่เพิ่นนั่งอยู่นี่นี่อีพ่อเฮาเพิ่นนั่งอยู่นี่เอ่อมื้อหนึ่งนี่อีพ่อได้เติมน้ำมันนี่ประมาณ
ประมาณพันห้า
ประมาณพันห้าต่อมื้อครับพี่น้อง
ต่อมื้อไปฮอดสองทุ่ม
เฮาเริ่มงานแต่เช้าเลยบ่
เออทำเกือบถึงสองโมงนะโมงโมงครึ่งนี่นะ
โอ้ประมาณเอาตีไปเลยซ้ำซ้ำสองโมงไหม
เออ
แต่ว่าเลิกงานสองทุ่ม
เออวางสองทุ่ม
เบิดน้ำมันมื้อละพันห้าครับพี่น้องโดยเฉลี่ยแล้วมื้อละพันห้าบาทนี้เอ่อบัดเวลาเฮาสีนี่ต่อมื้อนี่เคยที่ว่าได้หลายที่ว่าสูงสุดมื้อละเท่าไหร่อีพ่อ
ปีนี้ปีนี้มีมื้อวานนี่มีมื้อวานนี่ได้หลายสูงสุดเฉพาะปีห้าร้อยอันหกสิบห้านี่
เอ่อได้
เออ
ได้จักสอบ
ได้สองร้อยห้าสิบห้ากระสอบ
สองร้อยห้าสิบห้ากระสอบตีเป็นเงินแล้ว
สอบละสามสามสิบบาท
กระสอบละสามสิบบาทก็ได้อยู่ประมาณเจ็ดพันกว่าเนาะ
เออเจ็ดพันกว่า
เจ็ดพันกว่าครับต่อมื้อได้ครับพี่น้องนี่ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจใส่รถสีข้าวแบบคือของอีพอนี่ก็ลองใส่เบิ่งนะครับเด้อแต่ว่าคนคนคนที่ว่าเพิ่นยัดนี่ก็
จ้างเพิ่น
จ้างเพิ่นต่างหากแม่นบ่
เออจ้างเพิ่นต่างหาก
จ้างเพิ่นต่างหากครับเพิ่นเพิ่น
เออจ้างเพิ่นกระสอบละห้าเพิ่นขับรถให้ได้นำ
อ๋อเพิ่นคิดกระสอบละห้าบาทเพิ่นเทิงยัดเทิงขับให้แม่นบ่
เออแม่นแม่น
คือว่าอีพ่อเฮานี่คือว่าเฮาก็ไปนำซื่อๆเนาะ
ไปนำ
คือ
ไปนำละเออซอยจับซอยใบเพิ่นแหน่
คือ เอ่อคือว่าเฮามาดูแลเนาะ
เออมาดูแล
อ๋อนี่ครับที่ว่าเพิ่นยัดกระสอบครับนี่ฝีมือแฮงเลยครับนี่แล้วปีนี้รถอีพ่อเฮาเพิ่นก็ได้ฟิตเครื่องมาใหม่
เออ
โอ้ยแฮงบักขนาดเลยครับพี่น้องเอ้ยขนาดโยนหาหกคนนี่ยังบ่ทันเลยปีนี้ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วยอมเลยยอมเลย เดี๋ยวอีพอเพิ่นกำลังเร่งเครื่องขึ้นดีครับเนี่ยกำลังสิเริ่มยกที่สองครับบาดนี้ ว่างหันนั่นเอาไปแล้วครับยกแรก ได้ห้าสิบสอบแล้วว่างหันนี่
เออได้อ่านทดสอบแล้ว
เอออีพอแล้วก็สิฟันเงินเป็นหลายพันอยู่ที่ครับอยู่นี่
เออ
กระสอบกระสอบละสามสิบบาทนี่ถือว่า โอ้ยคุ้มค่าอยู่เลยครับพี่น้อง โอ้ยถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อก็น่าสิบ่ถึงมื้อละพันเนาะ
อ่า
อันนี้คือว่า คือว่าเฮ็ดเบิดมื้อเลยนะครับนี่ เฮ็ดเบิดมื้อตั้งแต่เช้าจนว่าฮอดสองทุ่มเลยนะครับนี่
อ่า
ทั้งขี่ไปร้านนั้นร้านนี้นะบ่แม่นว่าจอดซื่อๆเด้
บ่บ่บ่
ระยะ ระยะความห่างแต่ละร้านแต่ละร้านนี่ก็บ่ต่ำกว่า โอ้ย สี่ห้ากิโลได้
เออเออ
ได้บ่
ได้ได้
เนาะ
อย่าที่เราลองมือก็ใกล้กันแน่
เออ ผมว่าผมว่าแต่ละแต่ละหม่องนี่ ว่าบางหม่องก็บ่ต่ำกว่า พุ่นเด้อครับ สี่ห้าหกโลเด้
เออ
เฮาเดินเฮาเดินทางไปเฮาก็ต้องใส่น้ำมันอีกอยู่หลายลิตรเติบเด้
บ้านทางสายไปบ้านทางสายไปบ้านป้องเออ
โอ้ไป ไปฮอดพุ่นเล่นบ่นี่
เออ
โอ้ไปฮอดบ้านทางสายเลยครับพี่น้องเอ้ย
ต้องเห็น
เอ่อ อยู่ในเขตตำบลเฮานี่มีอยู่คันเดียวแม่นบ่
มีคันเดียวตามตำบลมีคันเดียว
มีคันเดียวครับพี่น้องสามสี่ตำบลนี่ว่าซั่นอี
เออ
อีพอเราว่า
เขาขับ
อัน
ไปใส่รถดูดเบิด
อัน มันเครื่องห้าฟุตครึ่งเด้เนาะ
เครื่องนี่มันเครื่องอัน ตู้สีตู้สีมันหาพุทธเครื่องจัมโบ้
ห้าฟุตครึ่งครับพี่น้อง อันอีพ่อได้ใส่มาหลายปีเลยเนาะ
ประมาณยี่สิบห้าปีนี่รถคันนี้
ยี่สิบห้าปี
เออ
ปาดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมสิพารีวิวยางเบิ่งเลยครับว่ารถ คันนี้ล่ะอีพอเราใส่มายี่สิบห้าปีครับพี่น้อง โอ้ อีพอเราใส่มายี่สิบห้าปีครับพี่น้อง โอ้ยรถสีเข่าคันนี้ อยู่ในเขต ตำบลนี่แหละครับพี่น้อง นี่เป็นยุคที่สองนะครับนะ นี่ครับเม็ดเข่ากะงามครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยพุ่นแผนกตรงกระสอบมามีแต่คนรอๆครับพี่น้องเอ้ย เอ้ยพุ่นฮอนฮอนเพิ่นฮอนกระสอบใส่พร้อมเมื่อกี้ล่ะ เออ ข่าวงามครับพี่น้อง ข่าววานก็มีข่าวดำก็มีครับ ผสมผสานกันไปครับ อีพอแล้วว่าเราใส่มายี่สิบห้าปีแล้วรถคันนี้ โอ้ยนี่ครับ โอ้
คนหน่อยจนได้ยืนถ่าเลยผู้สี
ยอมแพ้รถอีพอแล้วปีนี้เราฟิตเครื่องมาใหม่ครับ เอาแห้งกว่าเก่าครับใจเกินร้อยเลยปีนี้ เออ คุณอาจารย์อาจารย์ใบเฮายางเซ่เลยมื้อนี้เพิ่นคุยเพิ่นคุยบ่ได้ครับของเขาใหญ่โพด เออ เอ่อ เฮ็ดงานตั้งแต่สองโมงเช้าเลิกสองทุ่มครับนี่ การสิ้นเปลือง ของ น้ำมันก็ ประมาณโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ พันห้าร้อย ครับพี่น้อง เอ้ยบางทีล่ะ นี่ครับ มือยัดเพิ่น เออ โอ้ สภาพรถ ถือว่ายังโอเคนะครับ ยี่สิบห้าปีครับพี่น้อง รถสีเขาคันนี้ ในเขต สามสี่ตำบลครับนี่มีอยู่คันเดียวนี่ เออ นี่ครับ สีขาวมาเด็ก เด็ก เด็กเครื่องลาดแหละครับพี่น้อง ได้ห้าสิบสอบแล้วว่าท่าน พูดไม่ไงนู้เราสู่ตายแห้งมือนี่ เราเอาแท้ได้ครับเนี่ย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เออเรา บ่ได้ขายของเลยนะมาสีขาวยางคักเลยมือนี่ คุณกองกองเข่ากับบักใหญ่เลยครับได้ประมาณครึ่งหนึ่งเลยครับนี่ เบิดไปประมาณครึ่งหนึ่งล่ะ แต่ว่า ได้เครื่องลาดนี่ได้ห้าสิบสอบล่ะ ถ้าเบิดนี่ก็สิได้อยู่ประมาณร้อยพอละผมว่าเนาะ คือคือสิได้อยู่ประมาณร้อยครับพี่น้อง ร้อยสอบเนี่ยบ่อยู่แล้วนี่ มันเป็นเข่าหน้าปีครับพี่น้องทั้งเข่าดำแนวานแน่ครับผสมประสานกันไปครับนี่ พูดโอ้ยนี่เป็นยุคที่สองครับ เบิ่งที่ละครับ แผนกยุคกระสอบเขาก็ต้องสองคนครับสามทั้งคนตรงครับเพราะว่าคนตรงมัน มันต้องตรงตลอดครับ
มาตรฐานครับมาตรฐาน
มาตรฐานครับว่าท่าน
สอบเจ็ดสิบกิโลไปเลยนี่
กระสอบนี่ห้าสิบหรือเจ็ดสิบโล
ประมาณหมดแล้วมันมันใหญ่เกิน
เอ้ยแบบเต็มที่เลยนะครับนี่อันนี้คือไม่ใช่หนูพันยัดแล้วเรียบร้อยครับนี่ เอ้ยเป็นตาอ่อนซ่อนเข่าพี่น้องเอ้ย คุณน่ะ นี่ละ ยุคที่แรกผ่านไปยุคสองผ่านผ่านเข้ามาครับบัดนี้ ได้ห้าสิบสอบครับ เดี๋ยว อาจารย์ใบเพิ่นกำลังนำทีม ยุคอีกครับพี่น้องกำลังขนอย่างหนักเลยคุณบ่ปากบ่ติงเลยคุยบ่ได้เลยครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กองเขาใหญ่คุยก็บ่ได้ ปากบ่ได้ไอบ่ดังเลยครับมื้อแต่เก่าเพิ่นเคยครับแต่รถไถนาใหญ่ครับ เคยขับแต่รถไถฟอร์ดครับ สบายเพิ่นอยู่ในห่มเพิ่นเที่ยวหัวแต่ผมกับพ่อใหญ่นางมื้อนี้ เอา ให้เราตากแดดนำแน่มื้อนี้ เบิ่งติล่ะมีดข้าวก็งามงามครับพี่น้องเบิ่งติล่ะ อู้ย นี่แหละครับ มีดข้าวที่ว่าเอาเอารถสีกับกับรถดูดมันต่างกันเด้ครับพี่น้อง ขี้ฝุ่นขี้ฝอยนี่บ่มีเลยครับ ถ้าแม่นว่าเอาไปขายนี่ก็ได้ก็สิได้ราคาดีครับนี่ แต่ว่าถ้ารถดูดมันก็คือว่าแล้วมัน ก็สิมีหญ้าแน่ครับพี่น้อง มีหญ้า โอ้ยกองเฟืองก็บักใหญ่เลยครับพี่น้องเบิ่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 ง เบิ่งกองเฟืองครับ เอ้ย นี่ กองเฟืองก็ใหญ่ครับ ได้ประมาณบ่ต้องประมาณแล้วครับได้ห้าสิบสอบกองเฟืองก็อยู่ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็สิสีโอ้บ่แม่นสิเกียบเที่ยงพุ่นบ่ครับพี่น้องเอ้ยนี่ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็ ถ้าไผได้เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเด้อ ก็อย่าลืมครับ ช่องบ่าวเมืองศรี วี สองครับพี่น้อง อ่าที่เน้นๆหลักๆก็คือขายรถไถฟอร์ดแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ขอรีวิวรถสีข้าวของอีพอแล้วก่อนครับพี่น้อง สีข้าวหน้าพ่อใหญ่นายครับนี่ รถสีข้าว คันนี้ เครื่องห้าฟุตเครื่องนี่ครับ ใส่มาได้ยี่สิบห้าปีครับพี่น้อง ใส่มายี่สิบห้าปี อีพอเราใส่มาจนซุงส่งลูกหลานเราเรียนจนจบครับพี่น้องนี่ รถสีข้าวรุ่นนี้คันนี้ครับแบบนี้ อยู่แถวอำเภอวังหินเฮานี่ แทบสิบ่มีครับพี่น้องมีอยู่คันเดียวแล้วครับ สามสี่ตำบลเฮามีอยู่คันเดียวครับพี่น้องเอ้ย เออ โอ้ย กองเฟือง เอาไปตัดนอนเด่นเนาะครับพี่น้องเนาะ เอาเอาใกล้แล้วครับใกล้จ่อมอมาแล้วครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้อาจารย์ใบเขาก็ได้โยนไปเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ย เอ่อ อีพ่อเขาก็ได้ให้คำแนะนำเนาะครับเนาะ หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดเพิ่น สนใจหรือว่าอยากใส่รถสีข้าวหรือว่าอยากไปซื้อใหม่ถ้าไปซื้อใหม่ก็บ่น่าสิแพงนะผมว่าเครื่องรุ่นนี้แบบนี้สไตล์นี้ ก็บ่น่าสิแพงแต่ว่าคนส่วนใหญ่ สมัยเดี๋ยวนี้เพิ่นก็สิใช้แต่รถดูดครับพี่น้อง รถดูดของคูโบต้าครับ เอ้าคราวเดียวก็เต็มสอบไปแล้วครับพี่น้องเอ้ยบางทีล่ะ คน คนยกก็บ่ทนยกล่ะครับแค่นี้ เออ เออ อ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ถ้าไผได้เบิ่งแล้วหรือว่าได้กดแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเด้อช่องบ่าวเมืองศรี วี สองครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม